สวัสดีค่ะ วันนี้กับโบนะคะที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะคะ วันนี้ นี่เลยกับ Mitsubishi TRITON นะคะ มาจัดทรงโหดที่ร้านของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนจะดุขนาดไหน ตามโบไปชมในคลิปได้เลยค่ะ และนี่เลยกับความโหดของเรานะคะล้อ COSMIS DEVIL AD V สี่ นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบหก กว้าง สิบ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสี่สิบสี่ เลยนะทุกคน อ่ะให้ดูกันชัดๆนะ อันนี้รัดยาง สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก เป็น Maxxis เอ ที เก้าแปดศูนย์ โหดมาก ดุมาก หล่อมาก แล้วก็ออฟลึกสุดเลย ใครอยากได้แนวนี้สไตล์นี้นะคะ ทักมาสอบถามได้ โบทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วนะคะโอ้หล่อจริง และ Mitsubishi TRITON ตัวนี้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่แม็กยางอย่างเดียวนะคะพี่ ยังเปลี่ยนนี่เลย โช้คนะคะของ Profender นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Cool Series ปรับ แปด ระดับนะ ใส่ก้อนรองยก สอง นิ้ว ใส่ปีกนกปรับองศานะคะของ Profender ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนะคะ จะใส่เป็น ตัว Piggyback นะคะ ปรับ แปด ระดับเช่นกันนะคะพี่ แต่ว่าใส่ก้อนรองยกนะคะ หนึ่ง นิ้วนะจ๊ะ ใครอยากได้แนวนี้สไตล์นี้นะคะ ก็สอบถามได้เลย และที่ใส่ก้อนรองยกก็เพราะว่าแม็กนะคะออฟลบสี่สิบสี่ ต้องยกเท่านั้นถึงจะใส่ได้นะจ๊ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ อยากได้หล่อแบบนี้ โหดแบบนี้ สไตล์แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลย แล้ววันนี้นะคะ โบก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โบด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ บ๊ายบาย